ครับก็กำลัง เคลียร์พื้นที่นะครับจู่ๆก็มาจ้าเอ๋ โอ้โหนี่แอบซุ่ม แมงเงาครับ ตัวใหญ่มาก เห็นไหมครับแอบซุ่มอยู่ใต้พื้นนะครับ แอบซุ่มอยู่ใต้พื้นแน่เห็นแล้วครับโอ้นี่อยู่ในบ้านนี่อันตรายนะครับเนี่ย ถือว่าอันตรายมากครับมาแอบซุ่มอยู่อย่างนี้เนี่ย ผมจะทำยังไงดีครับน่าจะฆ่าหรือเปล่า จะฆ่าหรือจะไปปล่อยดีครับโอ้โหนี่ แอบซุ่มอยู่บ้านผมเลยเนี่ยทำยังไงเนาะทีนี้เนี่ยครับ ต้องหาวิธีการ ไม่รู้ว่าข้างล่างมันมีลูกมันหรือเปล่านะครับ เราต้องหาวิธีการ จับมันแล้วก็เอาไปปล่อย นี่ครับได้แล้ว ได้แล้วครับ โอ้นี่ ตัวนี้สีดำตัวใหญ่ถือว่าตัวเต็มวัยเลยนะครับสำหรับ แมงป่องตัวนี้นะครับบ้านผมเรียกว่าแมงเงานะแต่ว่าตัวนี้ดำมาก สังเกตท้องนี่มันจะมีพิษตรงด้านนี้นะครับพยายามจะต่อยนะครับพยายามจะต่อยแล้ว โอ้โหนี่กัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับ สู้ครับสู้สู้แล้ว เห็นไหมเห็นแล้วมันพยายามจะกัดแต่ว่าไม่จำเป็นมันก็จะไม่ เห็นไหมครับจะพยายามจะกัดนะครับเนี่ย หนีแล้วครับหนีแล้วครับ หนีไปแล้วหนีไปแล้ว มันท้องหรือเปล่าครับนะผมว่ามันท้องนะสำหรับตัวนี้ สังเกตว่ามันจะเดินแบบ ค่อยๆเดินไปนะครับเดี๋ยวจะเอาไปปล่อย ไว้ตรงนี้แล้วก็ จะไม่พยายามฆ่ามันนะครับจะไปเดี๋ยวผมกำลังคิดก่อนว่า จะไปปล่อยที่ไหนดีเพราะว่า โอ้นี่ มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ พยายามต่อสู้นะครับ พยายามที่จะพยายามฉกเรา ทีนี้ถ้าลูกกับแฟนมาเจออย่างนี้นี่โอ้ไม่ไหวเลยครับเพราะมันอยู่ที่บ้านอันตราย ต้องพยายามออกจากพื้นที่ก่อนนะครับเพราะว่าถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากนะครับงานนี้ ผมคงต้องไปไว้ไหนดีเนาะคิดก่อน จู่ๆก็มาจ๊ะเอ๋อยู่ที่บ้านเรา เรียบร้อยครับ น่าจะมีท้องนะครับตัวนี้น่าจะท้อง มาอยู่ที่บ้านเราก็ถือว่าอันตรายนะครับเราต้องเอาไปปล่อยซะ เรียบร้อยเลยจ้าเอ๋มา ยุ่งเลยครับงานนี้ ถือว่าตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาวัดความยาวดูก่อนว่ายาวเท่าไหร่แต่นี่นะครับ ก็อันตรายนะวัดก็อันตรายเหมือนกัน ก็ความยาวประมาณ10เซนติเมตรนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ถือว่ายาวอยู่นะครับ10เซนติเมตร สำหรับตัวนี้นะครับมีความยาว10เซนติเมตรผมวัดแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอ้นี่อันตราย นี่ครับผม จ้องผมเลยนะครับเนี่ย จ้องผมตาเขม็งเลยนะ คือถ้าผมแหย่มือลงไปในกล่องนี่ก็ถือว่าจบเลยนะครับนะมือผมนี่ต้องบวมด้วยพิษของ แมงป่องตัวนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าพิษมันจะทำให้มือเราบวมนะครับ จะเกิดความเจ็บปวดมาก เพราะว่ามันใช้พิษนี่แหละครับ ใช้พิษในการทำให้เหยื่อสลบ หรือว่า ต่อสู้ไม่ได้นั่นเองนะสำหรับแมงป่องตัวนี้นะครับ เพราะนั้นนะต้องห่างๆ นี่ก็ แมงป่องนะครับ ตัวนี้ถือว่าใหญ่มากเลยครับ
ตัวเบ้อเริ่มเลยอะ
ก็ ถ้าเวลาเราถูกมันกัดหรือถูกมันต่อยเข้าไปนะครับ พิษของมันก็จะเป็นเอนไซม์นะครับ
ใช่
ที่ทำลายเนื้อเยื่อ ทำลายเนื้อเยื่อทำให้
น่ากลัว
แขนของเราบวมนะครับ
กลัว
แล้วก็ระบบประสาทนะครับทำลายเนื้อเยื่อด้วย แล้วก็ระบบประสาทก็จะอาจจะชาตรงบริเวณที่ถูกต่อยนะครับ
ใช่
ก็ถือว่าอันตรายมากนะครับผม
พ่อมันจะปีนขึ้นมา
แมงป่องโอ้ สุดยอดเลยครับจะต้องเอาไปปล่อยไว้ก่อนครับตรงนี้ เก็บภาพมาดู ก็ถือว่าถ้าอยู่ในบ้านก็ถือว่ายุคปัจจุบันนี้ก็ถือว่าอันตรายนะครับ
ตัวเบลเริ่ม จะปีนออก
ก็เอามาปล่อยเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่า พื้นที่ร้างนะครับ ก็เอาจัดการเอามาปล่อย ไปเรียบร้อย โอเคนะครับ โอ้โห นี่ยังต่อสู้ได้อยู่นะครับ โอเค ไป เรียบร้อยนะครับแล้วมันก็จะไปของมันเอง